สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมปี 1789 นับจนถึงวันนี้ก็ตกเข้าไป 223 ปีแล้ว เป็นรัฐธรรมนูญที่ได้ชื่อว่า รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่และมั่นคงยาวนานที่สุดในโลก เพราะตลอดระยะเวลากว่า 200 ปีเขามีรัฐธรรมนูญใช้บังคับอยู่ฉบับเดียว แต่มีการแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสิ้น รวม 27 ครั้ง ท่านผู้ชมครับการแก้ไขครั้งแรก บัญญัติว่าห้ามมิให้สภาคองเกรสตรากฎหมายที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเสรีภาพในการถือศาสนา เสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพของสื่อมวลชน หรือเสรีภาพของประชาชนในการรวมกลุ่มและชุมนุมกันโดยสงบ หรือยื่นคำร้องต่อรัฐบาล การแก้ไขครั้งที่2บัญญัติว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะครอบครองและพกพาอาวุธไว้ป้องกันตัวการแก้ไขครั้งที่3บัญญัติว่าในยามสงบ รัฐบาลไม่มีสิทธิ์บังคับให้พลเมืองรับทหารไว้ในบ้านเรือนของตน การแก้ไขครั้งที่4บัญญัติว่าการค้นตัวบุคคลหรือที่อยู่อาศัยของบุคคลอย่างไร้เหตุผลจะกระทำไม่ได้ การแก้ไขครั้งที่5บัญญัติว่า บุคคลที่ตกเป็นจำเลยในคดีอาญาร้ายแรง มีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุน และมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือแสดงพยานหลักฐานที่เป็นปรปักษ์ต่อตนเอง การแก้ไขครั้งที่6บัญญัติว่า บุคคลที่ตกเป็นจำเลยในคดีอาญาร้ายแรง มีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาคดีอย่างรวดเร็วและเปิดเผย ต้องได้รับการแจ้งข้อกล่าวหาให้ชัดเจน มีสิทธิ์ที่จะมีทนายความและมีสิทธิ์ที่จะเห็นและซักถามบุคคลที่กล่าวหาตนด้วย การแก้ไขครั้งที่7บัญญัติว่าการพิจารณาคดีส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดจะต้องพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุน การแก้ไขครั้งที่8บัญญัติว่าการเรียกหลักประกันในการประกันตัวชั่วคราวจนเกินสมควรแก่เหตุก็ดี การลงโทษปรับมากเกินสมควรแก่เหตุก็ดี หรือการลงโทษที่ทารุณโหดร้ายและผิดปกติก็ดีจะกระทำมิได้ การแก้ไขครั้งที่ 9 และครั้งที่ 10 บัญญัติว่า ถ้ารัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติให้สิทธิบางอย่างแก่รัฐบาลสหพันธ์ของสหรัฐอเมริกา และมิได้ห้ามรัฐบาลของมลรัฐที่จะใช้สิทธินั้น สิทธิเช่นว่านั้นก็จะตกเป็นของมลรัฐและของประชาชนโดยปริยาย การแก้ไขครั้งที่ 11 บัญญัติว่าอำนาจของฝ่ายตุลาการ มีจำกัดอยู่แก่เฉพาะคดีความบางประเภทเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด การแก้ไขครั้งที่ 12 บัญญัติว่า คะแนนเสียงในการเลือกตั้งตำแหน่งประธานาธิบดี และตำแหน่งรองประธานาธิบดีต้องแยกต่างหากออกจากกัน การแก้ไขครั้งที่ 13 บัญญัติให้มีการเลิกทาสอย่างเด็ดขาดในสหรัฐอเมริกา การแก้ไขครั้งที่ 14 บัญญัติว่า บุคคลที่เกิดในสหรัฐอเมริกา หรือได้รับการแปลงสัญชาติถือเป็นพลเมืองของสหรัฐ นอกจากนั้นยังถือเป็นพลเมืองของมลรัฐที่ตนอยู่อาศัยด้วย มลรัฐต่างๆไม่มีสิทธิตรากฎหมายใดๆเพื่อจำกัดสิทธิการเป็นพลเมืองของสหรัฐ การแก้ไขครั้งที่ 15 บัญญัติว่า พลเมืองของสหรัฐไม่ว่าจะมีเชื้อชาติใด ย่อมมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง การแก้ไขครั้งที่ 16 บัญญัติว่าสภาคองเกรสมีอำนาจที่จะกำหนดการจัดเก็บภาษีอากรจากประชาชน การแก้ไขครั้งที่ 17 บัญญัติว่าวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกา ต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน การแก้ไขครั้งที่ 18 บัญญัติว่า ห้ามมิให้มีการผลิตหรือจำหน่ายสุรา ในสหรัฐอเมริกา การแก้ไขครั้งที่ 19 บัญญัติว่าพลเมืองของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ย่อมมีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเท่าเทียมกัน การแก้ไขครั้งที่ 20 บัญญัติว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม ส่วนสภาคองเกรสเริ่มเข้ารับหน้าที่ในวันที่ 3 มกราคม การแก้ไขครั้งที่ 21 บัญญัติให้ยกเลิกการแก้ไขครั้งที่ 18 ที่ห้ามมิให้มีการผลิตหรือจำหน่ายสุราในสหรัฐอเมริกา การแก้ไขครั้งที่ 22 บัญญัติว่าประธานาธิบดีจะดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน 2 วาระ การแก้ไขครั้งที่ 23 บัญญัติว่า พลเมืองของกรุงวอชิงตันดีซี มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีด้วย การแก้ไขครั้งที่ 24 บัญญัติห้ามมิให้อ้างเหตุในเหตุการไม่เสียภาษีของพลเมืองสหรัฐ มาจำกัดสิทธิในการเลือกตั้งประธานาธิบดี วุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การแก้ไขครั้งที่ 25 บัญญัติว่า ในกรณีที่ประธานาธิบดีล้มป่วยจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้รองประธานาธิบดีเป็นผู้รักษาการแทนประธานาธิบดีแทนไปจนกว่าประธานาธิบดีจะหายเป็นปกติ การแก้ไขครั้งที่ 26 บัญญัติว่าพลเมืองที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปทุกคนย่อมมีสิทธิ์เลือกตั้ง การแก้ไขครั้งที่ 27 เมื่อปี 1992 บัญญัติว่า ถ้าหากวุฒิสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรลงมติเพิ่มเงินประจำตำแหน่งของตน จะนำอัตราเงินประจำตำแหน่งใหม่มาใช้บังคับไม่ได้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งทั่วไปแล้ว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ